สวัสดีครับ กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ผมอยู่กับรถยนต์ครอบครัว เจ็ด ที่นั่งสายลุยนะครับ รุ่นยอดนิยมของบ้านเราเลยนะครับ Toyota Fortuner นะครับ เป็นตัวรุ่นย่อย สามจุดศูนย์ จี นะครับ เป็นตัวเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน สี่ ล้อ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยเป็นรถปี สองพันห้า สภาพเดิมๆ พร้อมใช้งานมากๆนะครับ ใครที่มองหารถประเภทนี้นะครับ เอาไว้ใช้ขับในเมืองก็ได้ หรือว่าเอาไว้เดินทางไกล เอาไปขับลุยขับท่องเที่ยวนะครับ ก็เดี๋ยวรับชมรายละเอียดไปพร้อมๆกันได้เลย ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้ว ไปรับชมกันได้เลยครับ อีกหนึ่งรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งสายลุยสำหรับครอบครัวนะครับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ จี นะครับ คันนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี นะครับ แล้วก็สีสันภายนอกเป็นสีบรอนซ์เงินสีเดิมไม่เคยมีการเปลี่ยนสีนะครับ ซึ่งก็ถือว่าสีนี้เป็นสีที่ดูแลรักษาง่าย แล้วก็เป็นสียอดนิยมของ Toyota ในทุกๆรุ่นนะครับ เรามาดูรายละเอียดรอบๆคันกันนะครับ เริ่มจากที่ด้านหน้านะครับผม กระจังหน้าก็ยังคงเป็นของเดิมนะครับ สภาพแน่นหนาสีสันสวยงามบริเวณโครเมียมก็มีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆตามอายุนะครับ ส่วนโคมไฟคู่หน้านะครับ ยังคงเป็นโคมไฟของเดิมจากโรงงาน สภาพสวยใสใหม่มากๆนะครับ ไม่มีแตกลายงารวมถึงสปอตไลท์ด้านล่างด้วยเช่นกันนะครับ บริเวณช่องลมด้านล่างก็ยังอยู่ในสภาพที่เรียบร้อย ไม่มีชำรุดหรือว่าแตกหัก มีรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆเป็นบางจุดเท่านั้นนะครับ ก็ที่แก้มด้านซ้ายนะครับ มีกระจกมองมุมของเดิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ บังโคลนล้อทั้งสี่ชิ้นนะครับ บริเวณโป่งล้อสีสันก็อยู่ในสภาพสวยงามนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่ารอยถลอก ด้านล่างก็จะมีบันไดข้างของเดิมนะครับ เป็นของตรงรุ่นไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยน ที่มือเปิดประตูทั้งสี่บานนะครับ ก็จะได้เป็นมือเปิดแบบโครเมียมทั้งสี่บานนะครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นฝาครอบโครเมียมสามารถปรับเลนได้ด้วยระบบไฟฟ้า ก็ขยับมาดูที่ด้านท้ายกันนะครับ โคมไฟท้ายนะครับ สภาพสีสันสวยงามนะครับ ไม่มีซีด ไม่มีแตกหักนะครับ มีริ้วรอยเป็นริ้วๆบ้างนิดหน่อยนะครับ ตำหนิจริงๆเท่าที่เห็นนะครับ ก็จะมีอีกจุดหนึ่งบริเวณกันชนท้ายนะครับ เป็นรอยถลอกเล็กๆนะครับ เป็นร่องรอย ที่เกิดจากการใช้งานทั่วไปนะครับ รถคันนี้โครงสร้างเดิมไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ แล้วก็ยางอะไหล่นะครับ อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ก็อยู่ครบทุกชิ้นนะครับ ท่อไอเสียก็จะเป็นปลายท่อแบบสแตนเลสนะครับ ไฟทับทิมก็สภาพสวยงาม ส่วนล้อแม็กและก็ยางนะครับ ล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นของตัวหน้าแชมป์นะครับผม สีสันสวยงามทั้ง สี่ วงนะครับ ฝาปิดดุมล้อก็อยู่ครบทั้ง สี่ ล้อ ยางที่ใส่นะครับ ก็จะเป็นยางบริสโตนนะครับ ดอกลึกดอกหนานะครับ บริเวณคัสซีและบริเวณซุ้มล้อนะครับ สภาพเดิมนะครับ ไม่มีผุไม่มีสนิมหรือว่าดินแดงนะครับ คัสซีใต้ท้องสะอาดแล้วก็คัสซีสวยมากนะครับ บริเวณท่อไอเสียก็จะเห็นว่ายังขาวยังสะอาดอยู่นะครับ รถคันนี้เป็นรถป้ายทะเบียนกรุงเทพป้ายเดิมนะครับ ไม่เคยมีการย้ายเปลี่ยนข้ามจังหวัด สำหรับสภาพโดยรวมนะครับ รายละเอียดภายนอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีสัน และก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ถือว่ารถนะครับยังอยู่ในสภาพที่เรียบร้อย แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ พร้อมใช้งานนะครับ รถตัวถังไม่มีอุบัติเหตุชนหนักแน่นอนนะครับคันนี้ มาดูสภาพภายในห้องโดยสารกันต่อนะครับ เบาะโดยสารทั้งคันเป็นเบาะหนังทั้งสามแถวนะครับ เบาะสวยสะอาดมากๆ เบาะไม่มีขาดเลยนะครับ ผมตะเข็บสวยฟองน้ำไม่มีทรุดนะครับ ก็จะเป็นเบาะสีเบจนะครับ ให้ความรู้สึกกว้างขวางสบายตานะครับ ส่วนบริเวณคอนโซลนะครับ ก็จะเป็นสีทูโทนนะครับ น้ำตาลเข้มตัดกับสีเบจ อุปกรณ์ต่างๆ ก็ถือว่าอยู่ในสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องเสียงวิทยุของเดิม ช่องแอร์ หน้ากากแอร์ หน้ากากวิทยุเนี่ยไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักนะครับ ระบบแอร์ก็เป็นระบบแบบ manual นะครับ คันนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสี่ล้อ พวงมาลัยของเดิมนะครับ มีแอร์แบ็กนะครับผมก็สภาพถือว่ายังสวยงามนะครับ ไม่มีลอกไม่มีเปื่อย ครับ กระจกมองข้างนะครับ ก็สามารถปรับเลนได้ด้วยระบบไฟฟ้า ในส่วนของแผงประตูนะครับ กระจกหน้าต่างขึ้นลงได้ครบนะครับ นวมที่หุ้มแผงประตูก็สภาพสวยงามนะครับ ไม่มีขาดเช่นกันนะครับ ชิ้นงานที่เป็นพลาสติกก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ สีสันไม่มีซีดไม่มีเพี้ยน ดูเบาะแถวที่สองกันต่อนะครับ ก็ถือว่าสะอาดสะอ้านทั้งคันนะครับ รถคันนี้เบาะทุกตัวไม่มีขาดนะครับ เราผ่านการทำสปาไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะครับ ใต้ท้องรถรวมถึงภายในบริเวณห้องเครื่องยนต์มาให้เรียบร้อยนะครับ ฝ้าเพดานก็ไม่มีคราบสกปรก ระบบไฟส่องสว่างภายในรถใช้งานได้ครบทุกดวงนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของเบาะแถวที่สามนะครับ เบาะทุกตัวสะอาดสวยงามภายในไม่โทรมนะครับ เบาะไม่มีขาดเช่นกัน แล้วก็ด้านหลังนะครับ เบาะแถวที่สามก็จะมีแอร์แยกไว้ให้นะครับ ผมก็เอาไปใช้งานเดินทางไกลระบบแอร์ก็เย็นฉ่ำทั้งคันนะครับผม ก็ถือว่าเบาะแถวที่สามตัวนี้นั่งสบายอยู่พอสมควรนะครับ มีหมอนรองศีรษะสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ด้วยนะครับ เรามาดูพื้นที่หลังเบาะแถวที่สามกันต่อนะครับ ประตูท้ายนะครับก็เป็นลักษณะเปิดขึ้นด้านบนนะครับ เปิดออกมานะครับ เราก็จะได้พื้นที่เก็บของพื้นที่ใช้สอยอยู่พอประมาณนะครับ แต่ว่าเบาะแถวที่สามตัวนี้นะครับ ก็สามารถปรับพับได้นะครับ ลักษณะการเก็บพับนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูก็จะปรับพับลงไปแล้วก็แขวนฝั่งซ้ายหนึ่งตัว ฝั่งขวาหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดูครับ เพียงสองขั้นตอนนะครับ เมื่อเราปรับพับเบาะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้พื้นที่ในการใช้สอยในการเก็บของเก็บกระเป๋าเดินทาง เพิ่มขึ้นอีกพอประมาณนะครับ ผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะกว้างขวางอยู่เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ภายในนะครับ พวกชิ้นงานพลาสติกต่างๆนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามอายุเท่านั้นนะครับ โดยรวมเนี่ยสภาพภายในก็รถไม่ช้ำรถไม่โทรมนะครับ เจ้าของก็ดูแลรักษามาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ มาดูรายละเอียดภายในห้องเครื่องยนต์กันต่อนะครับ เริ่มจากตัวเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ดี โฟร์ ดี สามพัน ซีซี นะครับผม เครื่องยนต์ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยไม่ได้มีการไปปรับแต่งดัดแปลงอะไรมานะครับ สภาพเครื่องยนต์ก็ถือว่าแห้งมากๆนะครับ เครื่องแห้งๆ ไม่มีน้ำมันหยดหรือว่ารั่วซึมนะครับ อุปกรณ์ภายในพวกสายไฟท่อยางท่อน้ำต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับผม ในส่วนของตัวถังโครงสร้างของรถนะครับ รถก็หน้าหลังเดิมหน้าตาเดิมนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำนะครับ คานหน้าก็จะมีตัวหนังสือตัว อาร์ ตัว แอล อยู่ที่มุมทั้งสองฝั่งนะครับ มีเลขอยู่ตรงกลางนะครับ รอยอาร์คคมชัดทุกจุดนะครับ ส่วนที่แก้มด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับ เพจและก็สติกเกอร์มอกเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ก็ระบุไว้ว่าคันนี้เป็นรถปี สองพันห้า แท้นะครับ ส่วนซับในด้านข้างนะครับ สภาพเดิมๆ ตะเข็บสวยๆ รอยอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะครับ ฝากระโปรงนะครับ เป็นฝาเดิม original จากโรงงานนะครับ มีตัวหนังสือ โตโยต้าประทับไว้อยู่ที่ปลายด้านบนนะครับ แผ่นกันความร้อนสภาพใหม่ทีเดียวนะครับ ก็ผมจะลองสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ฟังเสียงกันดูสักนิดนึง กุญแจนะครับ ก็ยังคงเป็นกุญแจรีโมทของเดิมจากโรงงาน โตโยต้านะครับ ก็ถือว่าเครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ ดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ ก็ปัจจุบันนะครับ คันนี้ก็ผ่านการใช้งานมาประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่ากิโลเมตรแท้นะครับ ก็เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์บริเวณด้านหน้าห้องเครื่องกันนะครับ ก็ถือว่าเครื่องยนต์นะครับทำงานปกติมากนะครับ เครื่องไม่มีสั่นไม่มีสะดุดนะครับผมแล้วก็เสียงเครื่องยังนิ่มเสียงยังเพราะนะครับ ที่สำคัญนะครับ ผมดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมาเมื่อสักครู่นะครับ ไม่มีควันไม่มีไอ ไม่มีน้ำมันกระเด็นออกมาจากตัวของก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเกียร์โฟร์นะครับสามารถใช้งานได้สมบูรณ์เต็มระบบทุกเกียร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์โฟร์ High หรือว่าเกียร์ four Low นะครับ เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยหัวเพลาไม่มีเสียงดัง แล้วก็ ไฟแสดงสถานะของเกียร์โฟร์ที่หน้าปัดก็ขึ้นครบปกตินะครับ ไม่มีการกระพริบไม่มีการขึ้นค้างนะครับ ก็ถือว่าเอาไปใช้งานขับทางไกลได้สบายนะครับ ระบบเกียร์โฟร์ใช้งานได้ครบใช้งานได้จริงนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายละเอียดของเจ้า Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ จี นะครับเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันห้า นะครับ ในส่วนราคาขายผมขออนุญาตตั้งราคาเอาไว้ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อนัดดูรถได้ทุกวัน พิกัดของร้านเราอยู่ในซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบสี่ อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ช่องทางการติดต่อทุกคนก็สามารถโทรเข้ามาหรือว่าแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นกันได้นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เบอร์ไลน์ที่ผมขึ้นเอาไว้ให้มุมหน้าจอด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง หก แปด แล้วก็ย้ำกันอีกทีนะครับ รถที่ร้านเรามีเล่มทะเบียนถูกต้องเอกสารครบถ้วน สามารถไปโอนที่กรมการขนส่งทางบก เสร็จสิ้นภายในหนึ่งวันนะครับ ก็คือรับรถรับเล่มขับกลับบ้านกันได้เลยนะครับ สบายใจทั้งสองฝ่าย แล้วก็สำหรับการรีวิวเจ้า Fortuner สามจุดศูนย์ จี ในคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ